สวัสดีครับ วันนี้มาเรียวหน่อยนะฮะ ก็ รถเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ รีวิวสั้นๆพอวันนี้ ตัวนี้เป็น yamaha jog c นะครับผม 50 cc สตาร์ทมือ เป็นสับล็อกด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถสับล็อกตรงนี้ได้ฟึบ แล้ว ล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย จะมีระบบเป็นล็อกคลัตช์ด้วยนะครับ ล้อหลังจะ ขยับไม่ได้นะครับ เป็นตัวพิเศษนะฮะ หายากนะ ผมยังไม่ได้ล้างรถนะฮะวันนี้รีวิวกันสดๆไปเลย แล้วก็เปิดเบาะนะฮะ เปิดเบาะแล้วก็หมุนตรงนี้ครับ คือกุญแจอยู่ที่เดียวใช้ได้ทั้งคันเลยครับ ตัวนี้มีกระจกมาให้ข้างเดียวนะครับ เป็นรถญี่ปุ่นนะครับผม ก็สภาพ สวยใสนะ ต้องไปล้างไปนั้นหน่อย ดีเทลงานก็เดิมๆดีนะครับ คือคุณได้รถมือสองจริงๆนะฮะ ครับ รถโดยรวมค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เนียนกองเดิมยังอยู่ ขาตั้งคู่นะครับ โช้คหน้าโช้คหลังเดิม ล้อก็ใสๆนะครับ ตำหนิคันนี้จะมีตรงนี้ร้าวหน่อยนะครับผม นะครับ แต่ไม่ได้แตกไม่ได้หักนะครับ มันร้าวไป เนี่ย 2 จุดนะครับ 1 เส้น 2 เส้น ครับผม ราคา เนี่ยฮะ 19,000 บาท ไม่ขายครับ ขายถูกๆ ขายคันนี้อยู่ที่ 16,900 บาทครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม ค่าส่งตามจริง เดี๋ยวลองสตาร์ทขับกันดูครับ เลขไมล์น้อยมากเลยฮะ 20,000 น่าจะประมาณ 25,000 นะฮะ 25,537 หรืออาจจะหลักพันนะ ผมไม่มั่นใจ โอเค สตาร์ทแล้วฮะ นี่สตาร์ทเท้าก็ได้ สตาร์ทมือได้ครับ โอเค ไมล์ขึ้นนะครับ ขับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว บิดติดมือเครื่องเงียบครับ ตอนนี้แหละจะไปละ ก็สตาร์ทดีนะฮะไฟติด ด้านหน้า ไฟเลี้ยวติดนะครับ อ้าวไฟเลี้ยวหน้าไม่ติดนะครับ ไฟหลังติดใช้งานได้นะครับ ควันอุยๆ เครื่องเงียบมากครับ เงียบๆเลย ตัวนี้มีตะขอให้เอาไว้เกาะ เวลาไปจ่ายตลาดนะฮะแล้วก็ ตายูบ็อกเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่มาก ใหญ่มากและกว้างขวางมากครับดู ตัวนี้ฝาน้ำมันอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็ ถังใส่กิ๊กเลยครับผมดูแล้ว รถนะฮะยังไม่ได้ล้างนะครับผม มาจากไทย มาจากญี่ปุ่นนะฮะ ยังไม่ได้ล้างให้เลย ลองดูสวยๆกันเลยทีเดียวเชียว ฝากไว้ด้วยครับกับ yamaha jog นะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่อง รถบ้านบอสนะครับรายการ Bossza นะครับเอ้ยไม่ใช่ช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ โอเค 16,900 บาทครับคันนี้ ไว้ใช้จ่ายตลาดสบายเลย ผมครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวกันนะฮะกับ เจ้า Honda ZX 35 คันนี้โคมโตนะครับ คาบูฝาดำลูกชักใหญ่ตัวนี้เป็นสีน้ำตาล Limited Edition นะครับหายากมากสีเดิมโรงงานนะครับเนี่ย ชายข้างจะเป็นสีเทานะครับตัวชุดสีจะเป็นสีน้ำตาลมีปั๊มดิสด้านบนนะครับ ซับตัวนี้จะเป็นซับสีดำครับชายข้างสีเทาครับ แล้วก็มีตะแกรงหลังมาด้วย ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับรถญี่ปุ่นนะครับผม นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่รถวนบ้านเรานะครับ สภาพก็เดิมๆนะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ นี่ครับเป็นคาบูฝาดำ3 หลีดลูกชักใหญ่นะครับ เป็น35นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทขับกันดูนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมขอได้ในแชทนะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่มานะครับ เครื่องขับโคตรดีนะครับ นิ่มมาก โหเด้งครับ บิดกระเด้งเร่งยกล้อเลยครับ ผ้าเบรกน่าจะหมดนะครับต้องไปเปลี่ยนนะครับ ขายตามสภาพนะครับคันนี้ผ้าเบรกน่าจะหมดนะครับมีเสียงหน่อย เครื่องนิ่มๆเลยคันนี้ มาพร้อมกระจกนะ กระจกซ้ายขวามีครบ กระจกเดิม สวยเดี๋ยวดู ได้เดี่ยวมาด้วยนะฮะคันนี้ เงียบมาก โอ้มีใบเซอร์นะครับ มีใบเซอร์ติดมาด้วยตัวนี้เป็นสับล็อกขาตั้งคู่นะครับ ตัวนี้เป็นที่เติมฝาน้ำมันโอตาลุกนะครับ ไม่หักไม่แตกนะครับสีเดิมนะครับ สีนี้หายากนะครับผมบอกเลย นี่ครับเพจเดิมๆสวยๆ รถไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ชำระล้างร่างกายเลย ถ่ายกันเรียวๆไปเลยครับวันนี้ แต่สีสวยนะฮะดีโอเป็นน้ำเงินนะ ที่มันเป็น ZX นะครับผม แต่ตัวนี้มันยังไม่ใช่ล้อแม็กโช้คทองนะครับมันก็เลยเขียนเป็น DO นะฮะ ตำหนิมีตรงนี้นะฮะ ไฟตัวนี้มันจะอ่อนไปหน่อยหนึ่งครับ นะฮะ ถ้าจะโดนแดดซีดมา ทางร้านขายเท่านี้นะครับ 22,500 บาท เราไม่ขายครับเราขาย 13,900 บาทเท่านั้นพอ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับผม เครื่องเงียบๆเอาไว้จ่ายตลาดวิวบล็อกใหญ่ขนของได้เยอะ ขับสนุกประหยัดน้ำมันมินิมอลนะฮะโอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับ ช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้เราก็ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ